Yeah is why I be gang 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 a yeah. y <Yeah. S 1> ฉันจาน้าสองจดหมายส่งไปถึงคนรักเก่าและนี่คงเป็นฉบับสุดท้ายที่เขียนถึงความรักเราเขียนตัวบรรจงให้เต็มบรนทัดว่าจะไม่มีวันจะรักลงบนกระดาษที่เปียก้ำตาว่าฉันปิดเองให้เรื่องวันนั้นฉันให้จดหมายฉบับนี้เป็นตัวแทนเ <c oughs> <Yeah. S 2> พราะฉันของดีไม่พอจะเป็น your man <c oughs> และลังจากนี้ทำไมจำเป็นต้องแคร์ yeah. ว่าฉันจะเป็นจะตายแล้วไม่ว่าฉันจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจฉันใช้น้ำตาตัวเว่งให้เป็นตัวแทนน้ำมือทุกอักษรถันความรู้สึกจดหมายฉบับสุดท้ายจะบอกไอ้ควายมันไปไงี้เน่าจะอ,อื่นขอโทษที่ฉันคิดถึง เรื่องของเราตลอดไม่ว่าจะนอนหรือว่าจะตื่นเมื่อที่ฉันจับปากกามันสั่นตลอดเวลามองดูที่นาฬิกาละปีนี่ไกลจะเช้าไม่ทันจะเอ่ยว่าจาน้ำตาก,ก็ไหลซะแล้วใจกระพังซะแล้วเธอคงจะหลับไปแล้วฉันทำได้เพียงแค่เมาอีกแล้วเคยบอกเธอไว้หรือยังไม่มีสักวันเลยที่ลืมตอนนี้คงถึงเวลาที่ฉันต้องคืนรักที่ยืมมันอาจจะมีน้ำตาที่เลอะจุดหมายไปนิดนึง ลงท้ายด้านล่างจดหมายด้วยคำว่ารักและคิดถึงฉันจนะหน้าซองจดหมายส่งไปถึงคนรักเกา่าและนี่คงเป็นฉบับสุดท้ายที่เขียนถึงความรักเราเขียนตัวบรรจงให้เต็มบรรทัดว่าจะไม่มีวันจะรักลงบนกระดาษที่เปียกน้ำตาว่าฉันผิดเองใหเรื่องวันนั้นฉันให้จดหมายฉบับนี้เป็นตัวแทนเพราะฉันคงดีไม่พอจะเป็นอยู่แมนและหลังจากนี้จะไม่จำเป็นต้องแคร์ ว่าฉันจะเป็นจะตายแล้วไม่ว่าฉันจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจนะเธอปากกระต่างแพ้และผมปากซางลอนมันถึงลงในน้ำมึกไว้ที่จานหน้าซองส่งไปให้เธอตอนที่ผ่านหน้ามออย่าพึ่งไล่กันผมแค่อยากนั่งลอยห้เธเดินลงมาแล้วจะมองที่ผมให้ตายจนตายผกแค่อยากโทรกับสิ่งที่เธอทนมาและผมสัญญาผมันจะเลิกลงไปร์ก่อนก่อนที่จะอ้าดกวาดอยากให้เธอมองให้เธอลองคิดให้เธอตัดให้เธอลองวันที่น้ำตาของเธอเนยของเธอน้ำผมจะเป็นกำลังใจในวันที่ตัวเธอยอมพอกรับดูทุกทุกอย่างแต่ผมหมากบูและจะสู้ในทุก ဒါတော့လည်းရိုက်တော့ กันตะนนั่งซ้อนนี้กับนายลงไปถึงคนรักเก่าและนี่คงเป็นฉบับสุดท้ายที่เขียนถึงความรักเราเขียนตัวบรรจงให้เต็มบรรทัดว่าจะไม่มีวันจะรักลงบนกระดาษที่เปียกน้ำตาว่าฉันผิดเองในเรื่องวันนั้นฉันให้จดหมายฉบับนี้เป็นตัวแทนเพราะฉันคงดีไม่พอจะเป็นอยู่แบบและหลังจากนี้จะไม่จำเป็นต้องแคร์ ว่าฉันจะเป็นจะตายและไหมว่าฉันจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจนะเธอ